เปิดใจเบลล่าฉลองตำแหน่งนางเอกร้อยล้านจากหนังอีเรียมซิ่ง ประสบความสำเร็จแบบสุดปังกับการรับบทภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในหนังอีเรียมซิ่ง ที่สามารถทำรายได้ทะลุ 100 ล้านภายในเวลาเพียง 1 สัปดาห์สำหรับเบลล่ารานีแคมเปญงานนี้เสียงจากหลายคนที่ได้ไปดูต่างบอกว่าสนุกและชื่นชมทั้งนักแสดงและทีมงาน โดยเบลล่าได้ส่งคลิปมาขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนจนทำรายได้ทะลุ 100 ล้านว่า ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเราทุกคนจนอีเรียมซิ่งได้เดินทางมาถึง 100 ล้านแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ดูเบลก็ขอเชิญชวนให้มารับรอยยิ้มและความสนุกความสนานกลับบ้านกันกับอีเรียมซิ่งนะคะ ฝากด้วยนะคะ